งานทุ่งศรีเมือง เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง โดยมีวัตถุประสงค์อยู่สองเรื่องคือ หนึ่ง เพื่อบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้พี่น้องประชาชน อยู่เย็นเป็นสุข และสอง เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้มาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของ หลังฤดูการเก็บเกี่ยว มาเยี่ยมชม กิจกรรม บันเทิงต่างๆของภาครัฐและเอกชนที่จัดขึ้น กิจกรรมหลักที่คู่กับ งานทุ่งศรีเมือง เสมอมาก็คือ การประกวดธิดาผ้ามีขิด ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน จังหวัดอุดรธานี ได้จัดการประกวดธิดาผ้ามีขิดขึ้น โดย มีวัตถุประสงค์ ให้พี่น้องประชาชนส่งบุตรหลาน สาวงาม เข้าร่วมประกวดธิดาผ้ามีขิด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ภูมิปัญญา ท้องถิ่นของพี่น้องประชาชน เรื่องทอผ้ามีขิด ซึ่งเป็นภูมิปัญญา ของชาวจังหวัดอุดรธานี ที่ ทำขึ้นมาเป็นเวลาช้านาน ขอให้กำลังใจสาวงาม ที่เข้าประกวดในปีนี้ ทุกคน และจังหวัดอุดรธานีของเรา ได้รับโอกาส เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่หนองแด บ้านดงสะพัง ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง งานมหกรรมพืชสวนโลกนี้ มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ ของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างยิ่ง จะเป็นงานมหกรรม การจัดสวนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของโลก ดังนั้น ก่อนจะถึงการจัดงาน มหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น ผมใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี ร่วมกัน ปลูกต้นทองอุไร สีแสด ให้ทั่วทุกหมู่บ้านทุกตำบล เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี และเป็นการเตรียมความพร้อม ในการเป็นเจ้าภาพ จัดงานมหกรรมพืชสวนโลก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ